สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปชมและเรียนรู้วิธีการทำเครื่องปั้นดินเผาที่เป็นสินค้า โอท็อป ของกลุ่มชุมชนหมู่บ้านม่อนเขาแก้วในจังหวัดลำปางกันค่ะ
Style. Style is the answer to everything. A fresh way to approach a dull or dangerous thing. To do a dangerous thing with style is what I call art.
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับสมาชิกของกลุ่มเรากันก่อนนะคะ เริ่มจาก หนึ่ง นายณัฐนันท์ใจคำ สอง นางสาวกัญญรัตน์สันป่าแก้ว สาม นางสาวธนาพรคำบุญเรือง สี่ นางสาวอัญชริกาหมั่นทุ่ง ห้า นางสาววันวิสามาเยอะ หก นางสาวสุธาลินีเต็มเจริญ และ เจ็ด นางสาวจิตรานุชตาแว่น ในวันนี้เราจะมานำเสนอให้เห็นถึงขั้นตอนการผลิตเครื่องปั้นดินเผาทั้งหมด เริ่มตั้งแต่ Input Process และ Output พร้อมทั้งแสดงต้นทุนต่อหน่วยกันค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเจ้าของกิจการเครื่องปั้นดินเผากันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือคุณป้าผ่องศรีจะมีนั่นเองค่ะ คุณป้าจะมาช่วยสอนเราทำเครื่องปั้นดินเผากันในวันนี้ค่ะ เราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนการทำก่อนนะคะ ก่อนลงมือทำจริงกันค่ะ Input ของเราได้แก่คน เงินและงบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ ได้แก่ เหล็กหรือไม้ขูด แป้นหมุนขึ้นรูป เครื่องมือแกะสลัก เครื่องกวนดิน เครื่องมือวัดขนาด ผ้าคลุมดินกันดินแห้งเร็วเกินไป และวัตถุดิบได้แก่ ดินเหนียวป่นสีเหลืองนวล น้ำใช้ผสม และทรายกันดินติดมือค่ะ Process หนึ่ง ผสมดินเหนียวป่นและทรายในอัตราส่วน สองต่อหนึ่ง สอง นำน้ำลงไปแล้วใช้เครื่องกวนดินผสมให้เข้ากัน และดินต้องจับตัวกันไม่เหลวและเป็นก้อนจนเกินไป สาม เตรียมแป้นหมุนมือนำทรายโรยลงบนแป้นเพื่อไม่ให้ดินติดแป้น สี่ นำดินเหนียวที่ผสมไว้มาปั้นเป็นวงกลม กดให้แบนเพื่อใช้เป็นฐานของกระถาง
แล้วก็บีบบีบให้มันแบนๆเนาะเออ นั่น ไปได้ติดหมดมาติดมันเป็นทราย
เออ
แล้วเอามาวางนี่วางนี่ แต่จะนี่ ไปให้มันติดทั้งปืนเอา ลบทายไปก่อน
ตอนทายเขียว
นี่นะมันเป็นอย่างนี้แห้งๆ
ปั้นกระถาง กระถางน้อยเหรอ
ที่มันยาวๆจะแหละ นี่จะได้เดี๋ยว
ห้า นำดินเหนียวที่ผสมมาปั้นเป็นเส้นยาวๆ หนาๆวางลงบนขอบแผ่นกลมแล้วหมุนแป้นเพื่อขึ้นรูป
เอา เซรามิกที่มันเปียะ
โดยใช้มือซ้ายประคอง มือขวาค่อยๆ กดให้บางแล้วหมุนแป้นทีละนิด
ก็ทำเลย
ของเลย เซรามิกตามใจฉันนั่นนะ
เดี๋ยวเราทำให้รู้นะ
เอา
ถ้ามันยาวไปก็ติดติดตัวนี้ได้ใส่ไหมเลยนะ
ไทยมึงแนะนำจะได้ จะได้มีคน
แล้วก็เอามาตำก่อน เอออ่ะ
ก้อยๆระวังตำของเขา
ง่ายก่อน ไม่ได้ ถ้ามันเหนียวก็เอาไปจี้น้ำนี่เอาจี้ก็นะ นั่นน่ะนั่นน่ะเออดิ
ล่างามดูลีลีลี
แต่ขวดกูนะ บ่ใครมีบ้า เนี่ยเอาเอว เอามือข้างนั้นป้าป้าปุ่นข้างโก้ข้างโก้
ตัวข้าวปุ้นกะ
ข้างนั้นจี้น้ำ
อีข้างนี้จีน้
เออ
เออ
ไอ้เนี่ยมือจะได้ก็ จะได้ก็ ถ้าจะบรอด
ต้องหลอดจริง
ถ้าจะบรอด ไปส่งเรา
หก เมื่อได้รูปกระถางแล้ว ใช้ไม้ขูดตกแต่งขอบกระถาง แล้วใช้ผ้าชุบน้ำถูบนขอบกระถางเพื่อความเรียบ
เจนภาษาเนี่ยมือเท่า
เจ็ด ใช้ไม้เคาะจัดทรงให้เรียบตรงทรงสวย แล้วเลือกไม้พิมพ์ลายที่ชอบประทับลายรอบกระถางให้สวยงาม แล้วเจาะรูที่ก้นกระถาง
ดินแข็งแข็งน้อย
ลายนะ
ลายนี่ วันนั้นนี่ ต้องจีหูก่อน
แปด นำกระถางไปผึ่งลมให้เซ็ตตัว แล้วนำไปเผาในวันที่แดดจัด เผาโดยการนำกระถางเรียงบนฟืนที่โรงเผาดิน นำฟางและขี้เถ้าถม แล้วก็เผาทิ้งไว้จนไฟดับ
นี่คือสถาน ค่ะ และนี่คือ สถานที่เผานะคะ
เก้า ก็จะได้กระถางดินเผาที่สวยงาม เอาท์พุต ได้กระถางดินเผาที่สวยงามพร้อมจัดจำหน่าย ที่มีต้นทุนต่อหน่วย ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งกระถาง แล้วขายในราคา หนึ่งร้อย บาท